สวัสดีค่ะ ดิฉันก้อยสุทธินี และคุณกำลังฟัง TIPMSE Talk Podcast สองพันยี่สิบเอ็ด Talk เรื่องราวของบรรจุภัณฑ์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทบางกอกแคนแมนูแฟคเจอริ่งจำกัด สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ TIPMSE Talk สองพันยี่สิบเอ็ด มาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ใช้แล้วให้เป็นวัตถุดิบกันค่ะ อยู่กับเราทีมงานสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อม สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือ TIPMSE ดำเนินรายการโดยดิฉัน ก้อยสุทธินีสิริมนูนค่ะ เราจะนำเรื่องราวสาระน่ารู้ ข่าวสาร แง่คิด และมุมมองของบรรจุภัณฑ์กับสิ่งแวดล้อม มานำเสนอในแบบที่เข้าใจง่ายๆค่ะ ค่ะวันนี้นะคะขอนำบทความจากเว็บไซต์ ไทยรีพับลิก้า ดอท โอ อาร์ จี เรื่องของการจัดการขยะในมหานครโตเกียวมาอ่านให้ฟังกันต่อค่ะ มหานครโตเกียวนะคะ เมืองในเขตของโตเกียว ยี่สิบสาม เขตเนี่ยไม่นับรวมปริมณฑลของจังหวัดโตเกียวทั้งหมด มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบแต่ละหน่วยงานอย่างชัดเจน โดยหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นแต่ละเมืองเนี่ยทำหน้าที่รวบรวมและขนส่งขยะ ส่วนการบำบัดขยะอย่างเช่น การบำบัดด้วยเตาเผาดำเนินการโดยหน่วยงานดูแลความสะอาดของกรุงโตเกียว ยี่สิบสาม ซึ่งก่อตั้งโดยมติของทั้ง ยี่สิบสาม เขต และตามกฎหมายของการปกครองท้องถิ่นการลดและคัดแยกขยะในท้องถิ่นแต่ละเขตของกรุงโตเกียว มีการดำเนินกิจกรรมหรือโครงการเพื่อลดปริมาณขยะ ทั้งในที่พักอาศัย ร้านค้า และบริษัท ทั้งยังดำเนินการตามกฎหมายส่งเสริมการสร้างสังคมการนำกลับมาใช้ใหม่อย่างยั่งยืน รวมถึงกฎหมายเฉพาะของการจัดการขยะ ในแต่ละประเภท นอกจากนี้นะคะ ประชาชนในกรุงโตเกียวเนี่ย มีการคัดแยกขยะก่อนนำมาทิ้งณจุดรวบรวมขยะ โดยแยกเป็นขยะสี่ประเภทดังนี้ค่ะ หนึ่ง ขยะเผาไหม้ได้หรือ combustible waste อย่างเช่นเศษอาหารกระดาษพลาสติก สอง มูลฝอยเผาไหม้ไม่ได้ non combustible waste อย่างเช่นโลหะ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าแก้วเซรามิก สาม ขยะขนาดใหญ่ bulky waste อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ ตู้เตียงโต๊ะ และ สี่ ขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ก็คือ resources เช่นกระดาษพลาสติกและแก้ว แต่ละเมืองของกรุงโตเกียวนะมีการกำหนดวันและจุดสำหรับทิ้งขยะโดยขึ้นอยู่กับชนิดขยะและการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ นอกจากนี้นะคะ แผนการดำเนินงานจะขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลและแนวโน้มของปริมาณขยะในท้องถิ่น โดยไม่มีการคิดค่าธรรมเนียมการจัดการขยะสำหรับขยะจากบ้านพักอาศัยยกเว้นกรณีที่มีการทิ้งขยะปริมาณมาก ซึ่งมีการคิดค่าธรรมเนียมจากขยะเฉพาะขยะที่มีขนาดใหญ่และขยะจากภาคธุรกิจขยะจากบ้านพักอาศัยจะถูกเก็บรวบรวมโดยเทศบาลท้องถิ่น ซึ่งมีการกำหนดความถี่ในการเก็บรวบรวมโดยแยกตามประเภทของขยะ ขยะที่เผาไหม้ได้เก็บสองครั้งต่อสัปดาห์ ขยะที่เผาไหม้ไม่ได้เก็บหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ ขยะที่มีขนาดใหญ่จะทำการรวบรวม โดยขึ้นอยู่กับความต้องการของประชาชนในการร้องขอให้นำไปกำจัด และขยะรีไซเคิลเก็บหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ ส่วนขยะจากสำนักงานร้านค้าและอื่นๆ ก็จะถูกเก็บรวบรวมโดยรถเก็บขนขยะที่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อนำขยะไปกำจัดณสถานที่กำจัดต่อไป ในแต่ละเมืองนะคะจะมีการกำหนดรูปแบบการขนส่งขยะโดยขึ้นอยู่กับชนิดของขยะและการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ขยะที่เผาไหม้ได้เนี่ยจะถูกเก็บรวบรวมในรถเก็บขนขยะและถูกขนส่งไปยังโรงงานเตาเผาขยะโดยหน่วยงานด้านความสะอาดซึ่งมีเตาเผาทั้งหมด สิบเก้า แห่งโดยขี้เถ้าที่เกิดจากการเผาเนี่ยจะถูกนำไปกำจัดโดยการฝังกลบและนำไปแปรรูปเป็นตะกรันหรือว่า สแล็ก เพื่อนำไปผสมกับซีเมนต์ซึ่งสามารถผลิตเป็นอิฐบล็อกหรือวัสดุสำหรับปูพื้นถนน เราจะไปฟังกันต่อในตอนหน้านะคะซึ่งจะเป็นตอนจบของเรื่องวันนี้ก้อยและ TIPMSE Talk ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะอย่าลืมค่ะถ้ามีคำถามหรือว่าอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมกับเราก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook ของ TIPMSE ค่ะ T I P M S E T I P M S E แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ามาช็อกเรื่องราวเกี่ยวกับบรรจุภัณฑ์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ